สวัสดีครับ นี่คือบทวิเคราะห์มวยไทย7สีเสาร์ที่ 13 พฤษภาคม ถือว่าเป็นมวยไทย7สีเฉพาะกิจ โอ้โห วันนี้วันอาทิตย์ไม่มีนะ วันอาทิตย์นี่ติดเลือกตั้ง มวยไทย7สีวันนี้มาเสาร์ที่ 13 ถือว่าเป็นเสาร์ที่ 13 เฉพาะกิจ มาเวลาเดิมนะ 14:30 น.วันนี้มาพร้อมกับบทวิเคราะห์ที่เข้มข้น เรทราคาต่อรองล่าสุด โอ้โห วันนี้เรทมาวันศุกร์ พรุ่งนี้ก็ต่อยแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มีช่างก่อนชกมาฝาก FC นะ ไปที่มวยไทย7สีคู่หนึ่ง ก่อนเข้ามวยไทย7สีคู่หนึ่ง FC ชอบกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน FC ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยนะ ต้องการตัวช่วยหง118นี่ช่วยท่านได้ จิ้มมวยรักมวยชอบได้ ออกตัวมวยรักมวยชอบได้ มาที่มวยไทย7สีคู่หนึ่งเพชรสำริดสิทธิผู้พันตู่เจอกับเดชฤทธิ์ทวีศักดิ์เล็ก4พลัง โอ้โห มวยคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วนะ1ครั้ง เป็นเพชรสำริดชนะคะแนนมา วันนี้มาเจอกันอีกครั้งที่ช่อง7สี เรทเปิดนะ เรทเปิดขึ้นมาเนี่ย เสมอเพชรเดชฤทธิ์มวยเคยชนะมาเป็นรองวันนี้เรทเปิดเสมอเพชรเดชฤทธิ์ หงแดงให้อยู่ไปที่เพชรสำริดนะ ให้ลองไปที่เพชรสำริดมองว่าเพชรสำริดเนี่ยเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่อง แข้งขวาหนักแรงหมัดขวาดี เข่ายัดไส้ดี ขณะที่คู่ต่อสู้เพชรเดชฤทธิ์วันนี้มาล้างตานะ เป็นมวยซ้าย แข้งซ้ายหนักแรงในเหนียวแน่น วันนี้สนุกละมวยคู่นี้ เลทเปิดขึ้นมาเสมอไปที่เพชรเดชฤทธิ์หงแดงให้รองไปที่เพชรสำริด มาถึงคู่2นะ คู่2นี่น่าสนใจไข่มุกขาววอจักรวุฒิเจอกับสิทธิชัยสอเดชพันธ์122 ไม่เคยเจอกันมาก่อน มวยคู่นี้นะ หลักเหลี่ยม IQ ดีด้วยกันทั้งคู่ ไข่มุกขาวนี่17 จากทุ่งสงนครศรีธรรมราชซ้อมอยู่เพชร40,000 ขณะที่สิทธิชัยสอเดชพันธ์ซ้อมอยู่สอเดชพันธ์โอ้โห เป็นมวยเปิดเกมด้วยกันทั้งคู่ นอกได้ในที ไข่มุกขาวนี่มวยขวานะ แข้งขวาหนักแรง ในเหนียวแน่น ขณะที่สิทธิชัยมวยขวาเหมือนกันบูดูดัน เดินเปิดเกมแข้งขวาดี หมัดคมวันนี้แลกเบียดแบบคุณทีผมทีคุณทีผมที วันนี้หงแดงชอบไปที่ ไข่มุกขาว เลทเปิดนะไข่มุกขาวต่อ19เลทไข่มุกขาวต่อ19เน้นต่อไปที่ไข่มุกขาว FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน FC ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำแอดหง118แอดหง118นี่ FC จิ้มมวยรักมวยชอบได้ ออกตัวมวยรักมวยชอบได้ มาที่รองคู่เอก รองคู่เอกสมิงแดงวอจักรวุฒิวันนี้เจอลูกช้าง เพชรสมนึก125สมิงแดงนี่17จากท่าฉางสุราษฎร์ธานีขณะที่ลูกช้างเนี่ย20จาก101ซ้อมอยู่เพชรสมนึกขณะที่สมิงแดงซ้อมอยู่ เพชร40,000เข่าในด้วยกันทั้งคู่มวยคู่นี้เป็นมวยเข่าใน สมิงแดงนี่มวยขวานะแข้งขวาดีเข่าในนี่ถือว่าเป็นจุดแข็งเป็นจุดขายขณะที่ลูกช้างเพชรสมนึกนี่ซ้ายดีนะมวยซ้ายซ้ายดีมวยทางซ้ายดีแข้งซ้ายดีศอกดีในเหนียวแน่นวันนี้หงแดงชอบไปที่ สมิงแดงนะ ชอบไปที่สมิงแดงเพราะว่าสมิงแดงวันนี้มองว่าหลักเหลี่ยม IQ เรื่องของเขาวงในนี่ของเขาแน่นอนจริงๆนาทีนี้ต้องสมิงแดง วันนี้สมิงแดงเห็นช้างตัวเท่าแมวโอ้โหเลดเปิดนะสมิงแดงต่อ 5-4 เน้นต่อไปที่สมิงแดง FC ชอบกด Subscribe กดติดตามถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงานมาที่คู่เอกจอมเก๋ารุ่งแสงตะวันสภาราชวันนี้เจอกับนี่เลยดามพรัญชัยหรือเสือดาม สอคงมีเสือดามสอพงอมร รุ่งแสงตะวันนี่เข่าในอาชีพนะเป็นนักสู้จากนู่นเลยกระสังบุรีรัมย์เป็นมวยซ้ายเข่าในดีแข้งซ้ายหนักแรงที่สำคัญเก๋ากึกเก๋าเกมขณะที่คู่ต่อสู้นะดามพลันชัยเนี่ยจังหวะฝีมือครบเครื่องเป็นมวยซ้ายแข้งซ้ายหนักแรงศอกคมหมัดดีซ้อมอยู่พลันชัย มวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่รุ่งแสงตะวันมองว่ารุ่งแสงตะวันเนี่ยเก๋าเกมกระดูกมวยแข็งปกหลักเหลี่ยม IQ ดีวันนี้เบียดบทเบียดบทเข่าในที่ดูเหลื่อมกว่าจะเบียดเฉือนชนะดามพรัญชัยแบบสนุกนะเลดเปิดต่อรองหงแดงแนะนำให้ต่อไปที่รุ่งแสงตะวันนี่คือมวยไทย7สีเฉพาะกิจเสาร์ที่13พฤษภาคมส่วนวันที่14อย่าลืมไปเลือกตั้งนะเลือกคนดีเลือกพรรคดีเลือกนโยบายดีๆเข้าไปบริหารบ้านเมืองเพื่อเป็นตัวแทนของเราทำให้ประชาชนคนไทยมีความสุขกันอย่างทั่วหน้าไปชิดใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันทุกคนนะวันอาทิตย์ที่14มาดูมวยรักมวยชอบชอบที่1ชี้ชัดไปที่สมิงแดงวอจักรวุฒิวันนี้สมิงแดงนะเข่าในดีดูแข็งแกร่งกว่าจะเบียดเฉือนชนะลูกช้างสนุกเลดเปิดสมิงแดงต่อ 5-4 ชอบที่2ชี้ชัดไปที่ไข่มุกขาววอจักรวุฒิวันนี้มองว่าไข่มุกขาวนะเก๋าเกมกระดูกมวยดีซ้ายหน้าดีแข้งขวาดีหลักเหลี่ยม IQ ดีในเหนียวแน่นวันนี้จะเบียดเฉือนชนะสิทธิชัยสอเดชพันธ์แบบเบียดเบียดเลดเปิดนะไข่มุกขาวต่อ19ส่วนชอบที่3ชี้ชัดไปที่รุ่งแสงตะวันสภาราชวันนี้มองว่าเก๋ากว่าในดีกว่าวันนี้เบียดบทเบียดบทจะเบียดเฉือนชนะดามพรัญชัยได้แบบเฉียดฉิวส่วนชอบสุดท้ายมองว่าเบียดนะถึงแม้จะเป็นมวยล้างตาแต่ก็มีโอกาส ได้ชูมือด้วยกันทั้งคู่ชอบสุดท้ายหงแดงชอบไปที่เพชรสำริดสิทธิผู้พันตูวันนี้มองว่า ดูดีกว่าในเรื่องของเข่านะวันนี้จะเบียดบทเบียดบทเฉือนชนะคู่ปรับเก่าอย่างเดชเพชรสำริด ได้แบบสนุกนี่คือมวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 13 ไม่ใช่สิ เสาร์ที่ 13 พฤศจิกายน FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาให้หงแดงแต่หงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง วันนี้เวลาหมด ขออวยพรให้ FC หงแดงปราศจากโรคภัยไข้โควิดอยู่ตัวไหนตัวนั้นเข้าอยู่ตัวไหนตัวนั้นชนะเฮงๆรวยๆกันทุกคน วันนี้สวัสดีครับ